ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ตอน วาตภัย ภัยร้ายจากสายลม
วันนี้พวกเราทุกคนมาที่นี่เพื่อจะมาช่วยทำให้โรงเรียนสดใส แข็งแรง มั่นคง กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังจากที่โรงเรียนโดนพายุเข้าได้รับความเสียหายมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครูครับ เดี๋ยวเรื่องงานซ่อมแซมหลังคา พวกผมและทีมงานช่างรับผิดชอบเองครับ ส่วนเด็กๆ ยกให้ครูจัดการแบ่งหน้าที่ได้เลยครับ
ครูครับ ให้พวกเราทำอะไร บอกมาได้เลยครับ
ครูคิดว่าเรามาแบ่งทีมเด็กๆเป็นห้าทีม แล้วครูจะมอบภารกิจให้แต่ละทีมรับผิดชอบทาสีรั้วหน้าห้องและประตูห้องเรียนมีห้าห้องพอดีไหวไหมทุกคน
ไหว
ไหว
ครับ โอ้โห สีสันสะดุดตาทุกสีเลย แดง เหลือง เขียว ฟ้า ส้ม
นานๆเราจะทาสีสักทีหนึ่งเลือกสีสดๆแบบนี้สีจะได้ซีดช้านะจ๊ะ
ครูครับ ที่นี่โดนพายุบ่อยแล้วครับ
ก็ตลอดทั้งปีนะ เพราะพื้นที่โซนนี้เป็นพื้นที่วาตภัยพาดผ่านเป็นประจำ เบาหนักต่างกันไปนะจ๊ะ เมื่อกี้ครูพูดว่าวาตภัยใช่ไหมคะ จ้า วาตภัย อาจจะเป็นคำที่ไม่คุ้นหูเด็กๆเท่าไหร่ใช่ไหมจ๊ะ งั้นเดี๋ยวครูอธิบายคำว่าวาตภัยให้ฟังนะ วาตภัยหมายถึง ภัยที่เกิดขึ้นจากพายุลมแรง จนทำให้เกิดความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือนต้นไม้และสิ่งก่อสร้าง ซึ่งพายุก็มักเกิดในพื้นที่ที่มีความกดอากาศต่ำ ทำให้เกิดกระแสลมพัดเข้าหาจุดศูนย์กลาง เนื่องมาจากมวลอากาศร้อนจะลอยตัวสูงขึ้น ส่งผลให้มวลอากาศในแนวราบที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเข้ามาแทนที่ ทำให้เกิดการหมุนเวียนของอากาศก่อนที่จะพัฒนาไปเป็นพายุในรูปแบบต่างๆนะจ๊ะ เวลาที่มีพายุทีนะ ข้าวของก็จะถูกพัดล้มระเนระนาด พังเสียหายบางครั้งก็มีคนเสียชีวิต แล้วถ้ามีฝนตกหนักมากทั้งวันทั้งคืนนะ น้ำท่วมอีก ยิ่งน้ำป่าจากภูเขาไหลหลากลงมาเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลย ท่วมทั้งบ้าน ถนน ไร่ นา สวน สะพานถูกตัดขาดหมดเลย ที่นี่โดนมาทั้งลมพายุ ถอนรากถอนโคนต้นไม้ใหญ่ล้ม เรือกสวนไร่นา บ้านเรือนพังเสียหาย หลังคาบ้านที่ทำด้วยสังกะสีจะถูกพัดเปิด กระเบื้องหลังคาปลิวว่อน เสาไฟฟ้า เสาโทรศัพท์ล้ม สายไฟฟ้าขาด ไฟฟ้าลัดวงจร จนเกิดเพลิงไหม้ ชาวบ้านที่หาที่หลบไม่ได้ตอนที่พายุเข้าก็ได้รับบาดเจ็บ บ้างก็สาหัส แล้วก็เสียชีวิตก็มี
ก่อนหน้านี้พวกเราก็ได้ไปปลูกป่าชายเลนที่ชุมพร ที่นั่นก็โดนพายุครับ เพื่อนปู่เล่าให้ฟังว่า เวลาที่มีพายุแถวทะเล อันตรายมากเหมือนกัน ลมจะพัดแรง คลื่นใหญ่ เรือขนาดใหญ่จะถูกพายุพัด บางลำอาจชนหินโสโครกทำให้จมได้ เวลามีคลื่นใหญ่ซัดฝั่งทำให้ระดับน้ำสูงท่วมบ้านชาวประมง และอาจถูกคลื่นซัดท่วมกวาดลงทะเล ผู้คนอาจจมน้ำเสียชีวิตในทะเลได้เลยนะครับ
เฮ้ยน่ากลัว
น่ากลัว
โรงเรียนเธอโดนพายุอะไรเหรอ โรงเรียนถึงได้เสียหายขนาดนี้น่ะ เห็นครูบอกว่าเป็นพายุหมุนเขตร้อนน่ะ เราก็จำได้แค่เนี้ย ใช่แล้วจ้ะ รอบนี้โรงเรียนเราโดนพายุดิเปรสชันหนึ่งในพายุหมุนเขตร้อนนะจ๊ะ พายุหมุนเขตร้อน คือคำที่ใช้เรียกพายุหมุนขนาดใหญ่ที่เกิดเหนือทะเล หรือมหาสมุทรบริเวณใกล้ศูนย์สูตร โดยเกิดขึ้นจากอุณหภูมิของน้ำทะเลสูง ตั้งแต่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส หรือ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสขึ้นไป ทำให้น้ำทะเลระเหย เกิดความชื้นในอากาศ เมฆจะก่อตัวสูงขึ้นเหมือนเจดีย์กลุ่มอากาศนี้จะหมุนและลอยขึ้นด้านบน ก่อตัวเป็นพายุนะจ๊ะซึ่งเราจะจำแนกความรุนแรงของพายุหมุนเขตร้อนตามความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางพายุได้สามแบบ คืออะไรบ้าง ลองช่วยกันคิดสิคะ พายุดิเปรสชันค่ะ น้องเล็กสุด รุนแรงน้อยที่สุด มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ไม่เกิน หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ พายุโซนร้อนครับ รุนแรงขึ้นมาเป็นอันดับสอง เพราะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง หกสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป แต่ไม่ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
พายุไต้ฝุ่น หรือพายุเฮอริเคนค่ะ รุนแรงที่สุด น่ากลัวที่สุด เพราะมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป โดยพายุไต้ฝุ่นเกิดบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือฝั่งตะวันตก และทะเลจีนใต้ พายุเฮอริเคนเกิดบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือฝั่งตะวันออก และมหาสมุทรแอตแลนติก ส่วนพายุไซโคลนเกิดบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกใต้ และมหาสมุทรอินเดียค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ จำได้แม่นมาก ถ้ามีออกสอบคงตอบได้ทุกคนแน่เลย โอ้โห ทีมสีฟ้าทาสีไวมาก สีฟ้าเนี่ยดูแล้วสบายตาจังเลยนะคะ
นี่อะตอม แล้วที่บ้านนายน่ะ เคยเจอพายุบ้างหรือเปล่า
เคยเจอสิ ตอนนั้นฉันเคยเจอพายุฝนฟ้าคะนอง ฟ้าผ่าด้วย เข้าไปหลบในบ้านก็ไม่ได้ พ่อกับแม่ดันล็อกบ้านแล้วออกไปข้างนอก ฉันกับเพื่อนๆเล่นกางเต็นท์ปิ้งย่างกันข้างบ้าน ระทึกขวัญมากเลย ตอนนั้นน่ะ จริงๆ แล้วพายุฝนฟ้าคะนองถือเป็นพายุที่เกิดขึ้นเป็นประจำในประเทศไทยเพราะว่าอยู่ในพื้นที่เขตร้อนชื้นโดยเฉพาะฤดูร้อนช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมยิ่งทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะพบบ่อยมากเวลาที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองก็จะมีพายุลมแรงอาจมีฟ้าผ่าด้วยได้เหมือนกันถือว่าอันตรายทีเดียวจ้ะ
ครูครับแล้วที่นี่เคยเจอลูกเห็บตกบ้างไหมครับผมกับปกป้องแล้วก็อิงฟ้าเคยเจอลูกเห็บตกด้วยกันครั้งแรกในชีวิตเกือบแย่เลยครับ
ถ้าครูจำไม่ผิดลูกเห็บตกที่เกิดที่นี่น่าจะสองครั้งได้ตอนนั้นหลังคาห้องเรียนเป็นรูเต็มเลยจริงๆแล้วลูกเห็บก็คือหยาดน้ำฟ้าที่ตกลงมามันเกิดจากการที่หยดน้ำหรือว่าผลึกน้ำแข็งในเมฆคิวมูโลนิมบัสถูกกระแสอากาศในเมฆพัดวนกลับขึ้นไปในระดับที่สูงและมีอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสทำให้หยดน้ำเกิดการแข็งตัวเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งและถูกพัดวนขึ้นลงในเมฆจนเกิดการพอกตัวมีขนาดใหญ่ขึ้นอีกจากนั้นจะตกลงมาถ้าน้ำหนักไม่มากพอจะถูกพัดวนกลับขึ้นไปอีกจนเกิดการพอกตัวของน้ำแข็งเป็นชั้นๆเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆจนก้อนน้ำแข็งมีขนาดใหญ่ขึ้นเมื่ออากาศไม่สามารถพยุงรับน้ำหนักไว้ได้ก็จะตกลงสู่พื้นดินในลักษณะเป็นก้อนน้ำแข็งเรียกว่าลูกเห็บนะจ๊ะ
โอ้โห
โอ้โห
ครูจำข้อมูลได้เป๊ะมากเลยครับ
ครูจำข้อมูลได้เป๊ะมากเลยครับ
ลูกเห็บที่ตกลงมานี่ก็น่ากลัวไม่แพ้พายุงวงช้างเลยนะฉันเองก็เคยเจอกับตัวเหมือนกันไปเชียร์พ่อแข่งบอลกำลังมันเลยแต่โชคดีที่มันเปลี่ยนทิศทางซะก่อน
ที่นี่ก็โดนเต็มๆเลยล่ะ ตอนนั้นครูเพิ่งมาเป็นครูที่โรงเรียนใหม่ๆ ครูตกใจกับเหตุการณ์นั้นมากเลยนะ ต้องบอกว่าพายุงวงช้าง หรือพายุนาคเล่นน้ำ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มักจะเกิดขึ้นในน้ำ โดยเฉพาะในทะเลจะเห็นบ่อยกว่าในแหล่งน้ำจืด เป็นพายุหมุนที่รุนแรง เห็นไกลๆก็ดูคล้ายกับงวงช้าง มีฝนตก ลมกระโชก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฟ้าแลบ มาหมดเลยจ้ะพายุจะเคลื่อนที่เร็วในช่วง สามถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ส่วนใหญ่เคลื่อนที่ค่อนข้างช้าประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประมาณ สองถึงสามสิบ นาที ซึ่งพายุงวงช้างจะเกิดขึ้นเพียงลูกเดียว หรือเกิดขึ้นพร้อมกันหลายๆลูกก็ได้ บางครั้งพายุงวงช้างก็สามารถเคลื่อนตัวพัดขึ้นฝั่งได้ โดยมีจุดเริ่มต้นจากบริเวณที่มีแหล่งน้ำจ้ะซึ่งในต่างประเทศจะเรียกว่าพายุทอร์นาโด ซึ่งเป็นพายุชนิดเดียวกับพายุงวงช้าง แต่จะมีขนาดใหญ่และรุนแรงมากกว่า เกิดขึ้นได้ในทุกทวีปและในหลายประเทศ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาจ้ะ
ส่วนถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพายุหรือวาตภัย ก็เข้าไปที่ Website ดี แอล ที วี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือกรมอุตุนิยมวิทยา หรือศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้เลยนะครับ
โอ้โห ดีมากเลยต้นกล้า ฉันก็ว่าจะขายของช่วงนี้เลยนะเนี่ย
ครูครับ ทีมสีเหลืองทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันเลยครับ
หลังคาห้องเรียนก็เสร็จเรียบร้อยเหมือนกันครับ
เย้ เย้ เย้
วันนี้ครูและนักเรียนทุกคนที่นี่มีความสุขมากเลย ต้องขอบคุณทีมงานและเด็กๆทุกคนมากเลยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ ใช่ไหมเด็กๆ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ พวกเราก็ต้องบอกว่าการได้มาทำกิจกรรมนี้ นอกจากจะได้ประสบการณ์ที่ดีแล้ว ยังได้เพื่อนใหม่ต่างถิ่น พร้อมครูคนสวยแสนใจดีอีกด้วยค่ะ
วาตภัยหมายถึงภัยที่เกิดขึ้นจากพายุลมแรงก่อนที่จะพัฒนาไปเป็นพายุในรูปแบบต่างๆ ทั้งพายุหมุนเขตร้อน ซึ่งประกอบด้วยพายุดีเปรสชัน พายุโซนร้อน พายุไต้ฝุ่น รวมถึงพายุฝนฟ้าคะนอง และพายุงวงช้าง รวมถึงส่งผลให้เกิดลูกเห็บตกได้ จนทำให้เกิดความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือน ต้นไม้ และสิ่งก่อสร้าง ควรติดตามข่าวและคำเตือนลักษณะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และประกาศเตือนภัย เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน
นั่นไง ควันดำก้อนใหญ่พวยพุ่งขึ้นบนฟ้าไกลๆนู่น
ไฟป่า
วิ่งตามพ่อมานะ
ไฟป่าที่เกิดตามธรรมชาตินี่ก็รุนแรง น่ากลัวมาก อื้อหือตายได้เลยนะเนี่ย